สวัสดีครับที่ดินแสนสุขอิ่มสุขพอตี้ครับวันนี้เบนจะพามาชมที่ดินเปล่าแล้วก็สวนผลไม้ราคาถูกครับตอนนี้เราอยู่ในตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกบนเนื้อที่สามไร่เจ็ดสิบเจ็ดตารางวานะครับมีมะยงชิดเนี่ยราวๆเกือบเกือบจะเจ็ดสิบต้นนะครับอายุราวๆสิบถึงสิบสองปีให้ผลผลิตแล้วนะครับแล้วก็มะม่วง เขียวเสวยใหญ่นี่นะด้านหลังนี่ราวๆห้าหกต้นแล้วก็อินทผลัมนะบรรยากาศนะครับภายในสวนต้องบอกว่าร่มรื่นต้นไม้ใหญ่เยอะแล้วก็มีพื้นที่บริเวณด้านหน้าที่ติดถนนนะครับหน้ากว้างเนี่ยราวๆประมาณห้าสิบห้าเมตรนะครับ ติดทางสาธารณะราคาไม่แพงครับบนเนื้อที่สามไร่เจ็ดสิบเจ็ดตารางวายกแปลงเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทราคานี้รวมโอนนะต้องบอกว่าระบบสาธารณูปโภคประปาไฟฟ้าครบครันมีเพื่อนบ้านที่สำคัญที่ดินของเรานะโซนบริเวณด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าไม่ต้องถมเลยสามารถปลูกบ้านพักตากอากาศได้เลยเข้าจากถนนสุวรรณศรราวๆประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ นี่นะบรรยากาศดีเดี๋ยวพาเดินชมนะแล้วก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยติดถนนหินคุกเนี่ยหน้ากว้างเนี่ยราวๆประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบห้า เมตรลงจากถนนคอนกรีตลงมาประมาณ ยี่สิบ เมตรเท่านั้นเอง <laughs> นะบรรยากาศดีราคาถูกนะราคาไม่แพงได้ต้นไม้เนี่ยรวมแล้วเนี่ยราวๆ เจ็ดสิบแปดสิบ ต้นเลยนะภายในแปลงนะครับมีอินทผลัมสองต้นแล้วก็มีน่าจะหางนกยุงนะบริเวณโซนด้านหน้า ต้นใหญ่ๆ นี่ด้านหน้า ไปเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านหน้ากันครับ
มะยงชิดสุดคุ้มในราคาสุดพิเศษครับ เพียงไร่ละ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น บนเนื้อที่ สามไร่ เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวาอยู่ในตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เฉลี่ยตารางวาละ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นครับ ราคายกแปลงที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท ได้ที่ดินป่าแล้วก็สวนมะยงชิดนะครับ สุดสวยเลยให้ผลผลิตค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หน้ากว้างติดถนนประมาณ ห้าสิบห้า เมตรเหมาะสำหรับปลูกบ้านพักตากอากาศสไตล์บ้านสวนที่สำคัญเข้าจากถนนสุวรรณศรเพียง สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้น สวนมะยงชิดในราคาสุดพิเศษสุดคุ้มครับ แปลงนี้ต้องบอกเลยว่าถูกมากๆ เพียงไร่ละ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นครับ ระบบสาธารณูปโภคประปาไฟฟ้ามีให้ครบครันครับ ที่สำคัญไม่ต้องถมครับแปลงนี้การเดินทางสะดวกเข้าจากถนนสุวรรณศรเพียง สองจุดห้า กิโลเมตรครับ มีทั้งคาลเทค พี ที เซเว่น โลตัส แล้วก็บิ๊กซีมินินะครับ ต้องบอกเลยว่า location ดีเข้าจากถนนหลักไม่ไกลครับ เพียง สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้น ห่างจากโซนตัวอำเภอบ้านนา แปดถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรครับ โซนตัวเมืองนครนายก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตร โซนตัวอำเภอวิหารแดง แปดถึงสิบสาม กิโลเมตร และยังสามารถทะลุไปสู่ถนนมิตรภาพสี่แยกหินกองเพียง ยี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นครับ ในอนาคตก็จะมีมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ครับ เข้าที่ด่านแก่งคอยเพียง สามสิบ กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งจะง่ายต่อการเดินทางไปยังโซนมวกเหล็กปากช่องเขาใหญ่ ไปครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในแปลงกันต่อครับ
แปลงที่ดินนะครับ ติดถนนสาธารณะถนนหินคลุกนะครับก็ลงจากถนนคอนกรีตมาราวๆประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเท่านั้นเอง นะแล้วก็ได้ต้นหางนกยูงนะสองต้นใหญ่ๆเลยด้านหน้าแปลงที่ดินมีไฟฟ้าแล้วนะครับมีไฟฟ้าแล้วหน้ากว้างเนี่ยราวๆประมาณห้าสิบห้าเมตรนะครับห้าสิบห้า ห้าเมตรมีบ่อน้ำนะครับ หนึ่งลูก อ่าขนาดนิดเดียวอะ นิดเดียวนะไม่กี่ตารางวานะครับนิดเดียวเลย นะฮะ แล้วก็ติดกับแปลงเพื่อนบ้านนะครับติดกับแปลงเพื่อนบ้าน นี่มะม่วงนะครับต้นไม้ภายในแปลงนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะเป็นมะยงชิดนะครับราวๆหกสิบเจ็ด หกสิบแปดต้นนะฮะ แล้วก็ไม้อื่นๆนะครับมีอินทผลัมนี่สองต้น ไปถึงฝั่งนู้นเลยนะนี่นี่นี่ ไปถึงฝั่งนี้เลยนะครับ ไปจนสุดกอไผ่นะฮะด้านหลัง นะครับ ก็เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักตากอากาศ feel บ้านสวนนะครับ feel บ้านสวน มะม่วงห้าต้นนะครับ มะม่วงห้าต้น แล้วก็มะยงชิดนะครับ เกือบเจ็ดสิบต้นเลย เขียวเสวยนะฮะแล้วก็เขียวเสวยใหญ่ อันนี้น่าจะเขียวเสวยธรรมดานะครับ ต้นด้านหลังนี่เขียวเสวยใหญ่ บรรยากาศดีนะครับหน้ากว้างนะหน้ากว้างบรรยากาศดีราคาไม่แพง นะครับ ไม่ต้องถมเลยนะครับที่ดินแปลงนี้นะ สามไร่เจ็ดสิบเจ็ดตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงครับเป็นโฉนดครุฑแดงนะนี่มาถึงกอไผ่นะครับ มาถึงกอไผ่แล้วก็มาถึงหมุดโฉนดฝั่งนี้นะครับ ถึงหมุดโฉนดฝั่งนี้ นะครับอาจจะมีขยักนิดนึงนะเป็นสองแปลงนะครับหน้าหลังนะครับ อาจจะมีขยักนิดนึงสองแปลงหน้าหลังนะครับ แต่ทางด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สวนมะยงชิดนะครับ อายุสิบสองปีนะเจ้าของแจ้งมาว่า อายุราวๆสิบสองปีนะครับ ก็หมดหน้าแล้ว <laughs> ก็เลยจะไม่มีผลผลิตให้ชม นะแต่ว่ารอบล่าสุดนะครับเจ็ดสิบกว่าต้นนะครับโอ้โทษครับหกสิบเจ็ดต้น นะทั้งหมดนะครับเก็บผลผลิตได้ราวๆห้าร้อยกิโลนะครับ ราวๆห้าร้อยกิโลนะฮะ ก็ช่วงแรกที่ออกมาก็โลหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบหน้าสวนนะครับข้างนอกก็ขายสองร้อยห้าสิบแต่ปีนี้เนี่ยมะยงชิดเนี่ยก็จะออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ช่วงท้ายฤดูเนี่ยก็จะถูกมากๆนะ เหลือโลละหนึ่งร้อยแปดสิบนะโลละร้อยบาทแล้วก็แปดสิบนะครับ ยงชิดนี่มาจนสุดเขต ป่าด้านหลังเลยนะครับ นี่ นะฮะก็จะมี เสาหมุดนะอยู่บริเวณด้านหลัง ให้ชมบรรยากาศนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ราคาไม่แพงครับ บนเนื้อที่ สามไร่ เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา ยกแปลง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทครับ ปรับลดมาจากนะครับ สองล้านสองแสนบาทนะครับ เนี่ยมีรั้วนะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วที่ดินนะด้านหลังโซนด้านหลังนี่มีรั้วหมดเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ แล้วก็มีในส่วนของแปลงข้างเคียงนะครับ เพื่อนบ้านนะฮะก็เพิ่งทำรั้วนะครับ เพื่อนบ้านหลังใหญ่นะครับ ทั้งหมดนะครับ หกสิบเจ็ด ต้นนะมะยงชิด สวนมะยงชิด อยู่ในตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกครับ บรรยากาศดีฟิลบ้านสวนนะฮะ เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักตากอากาศนะครับ เข้าจากถนนหลักสุวรรณศรเพียง สองจุดห้า กิโลเมตรครับ สถานีตำรวจโลตัสบิ๊กซีเซเว่นนะครับ อยู่หน้าปากซอยเลยนะ สองจุดห้า ถึง สาม กิโลเมตร นะครับ แล้วก็ห่างจากแยกบ้านนานะครับ ราวๆ เก้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง นะครับ โซนบ้านนานะครับ ตลาดสดสถานีดับเพลิงสถานีตำรวจเซเว่น ปั๊มน้ำมันโรงพยาบาลบ้านนาครับ ก็ แปดถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรครับ แยกวิหารแดงสถานีตำรวจนะ วิหารแดงตลาดสดโลตัสปั๊มน้ำมันเซเว่นโรงพยาบาลวิหารแดงครับ แปดถึงสิบสาม กิโลเมตร แล้วก็ต้องบอกว่า location เนี่ยสามารถนะครับทะลุออกไปยังแยกหินกองได้นะครับ ที่จะไปในส่วนของถนนมิตรภาพนะฮะ ถนนพหลโยธินนะฮะโซนนะมิตรภาพพหลโยธินนะครับ ก็ราวๆ ยี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ จากแยกบางอ้อ สิบห้า กิโลเมตรครับ องครักษ์ สามสิบ กิโลเมตร แล้วก็ จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยเพียงนะฮะ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สวนมะยงชิดนะครับ ราคาถูกนะ แล้วก็อีกหน่อยเนี่ยสามารถทะลุนะครับไปยังด่านมอเตอร์เวย์นะ เอ็ม หก นะครับ เส้นเอ่อทางด่านแก่งคอยนะ ก็ประมาณ สามสิบ กิโลนะ ไม่ไกล นะครับ แถววัดโคก กวดนะ หรือวัดโคกกุงเนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ระยะทางเนี่ยราวๆประมาณ สามสิบ สามสิบสอง กิโลเมตรนะ ก็คือขึ้นที่ด่านแก่งคอยได้เลย ทะลุไปยังเส้นโคราชนะ ปากช่องโคราชมวกเหล็กได้นะครับ แล้วก็อันนี้รั้วเพื่อนบ้านนะ ติด สองแปลงนะ ระบบสาธารณูปโภคประปาไฟฟ้ามีพร้อมเลยนะครับ ขอฝากสวนผลไม้แล้วก็ที่ดินเปล่าไว้ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้บนเนื้อที่ สามไร่ เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา ยกแปลงเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ถือว่าถูกมากๆนะได้บนเนื้อที่ สามไร่ เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวานะครับโดยแบ่งเป็นสวนผลไม้เนี่ยไร่ครึ่งแล้วก็ โซนด้านหน้าที่ติดถนนอีกไร่ครึ่งโดยประมาณเลยนะต้องบอกว่าคุ้มค่ามากได้ต้นไม้นะไม้ผลราวๆประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ต้นภายในแปลงโซนด้านหน้าติดถนนหน้ากว้างเนี่ยราวๆ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า เมตรเลยทีเดียวมีเพื่อนบ้านระบบสาธารณูปโภคประปาไฟฟ้ามีพร้อมที่สำคัญไม่ต้องถมนะเข้าจากถนนสุวรรณศรเพียง สองจุดห้า กิโลเมตรนะ บนเนื้อที่ สามไร่ เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงราคาเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเฉลี่ยแล้วออกมาเนี่ยนะตกไร่ละ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นถือว่าถูกคุ้มค่าแล้วก็ได้สวนผลไม้สวยๆแบบนี้นะครับหากท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปด วันนี้เบลและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เบลและทีมงานด้วยนะครับวันนี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ